คู่มือญาติและผู้ป่วย เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อดื้อยาที่ต้องควบคุมพิเศษ เชื้อดื้อยาคืออะไร อันตรายหรือไม่ เชื้อดื้อยาเป็นเชื้อโรคที่ดื้อต่อยาปฏิชีวนะหรือยาฆ่าเชื้อหลายขนาน โดยดื้อต่อยาปฏิชีวนะตัวสุดท้ายหรือเกือบสุดท้ายที่จะสามารถรักษาผู้ป่วยได้ ดังนั้นจึงต้องใช้ยาที่มีราคาแพง หรือไม่มียาที่จะฆ่าเชื้อเหล่านั้นได้ หากท่านมีเชื้อดื้อยาต้องระวังไม่ให้เชื้อดื้อยานั้นเกิดการแพร่กระจายไปสู่ผู้อื่นหรือสิ่งแวดล้อม โดยทั่วไปแล้วผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรงมักจะไม่เกิดอันตรายจากเชื้อดื้อยา แต่ผู้ป่วยที่ร่างกายอ่อนแอ ผู้ป่วยหนัก หรือได้รับการใส่สายสวนปัสสาวะ สายสวนหลอดเลือดส่วนกลาง อาจมีการติดเชื้อดังกล่าวได้ ใครบ้างที่อาจมีเชื้อดื้อยา ผู้ที่มีความเสี่ยงต่อการมีเชื้อดื้อยาได้แก่ ผู้ที่เคยรับการรักษาในหอผู้ป่วยที่มีผู้ป่วยเชื้อดื้อยา ผู้ป่วยอาการหนักที่เข้ารับการรักษาในหอผู้ป่วยหนัก ผู้ป่วยที่ได้รับยาต้านจุลชีพหลายชนิด หรือได้รับยาต้านจุลชีพเป็นเวลานาน ผู้ป่วยที่ได้รับการผ่าตัดใหญ่ และผู้ป่วยที่ได้รับการปลูกถ่ายอวัยวะ ผู้ป่วยมีเชื้อดื้อยา เมื่อเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล จะได้รับการดูแลและปฏิบัติดังนี้ ผู้ป่วยจะได้อยู่ในบริเวณที่จัดให้โดยเฉพาะหรือห้องแยก ติดป้ายสัญลักษณ์ Contact Precaution ที่ประตูหรือปลายเตียง เพื่อเตือนให้ทุกคนปฏิบัติตามมาตรฐานในการป้องกันการติดเชื้ออย่างเคร่งครัด เมื่อเข้ามาภายในบริเวณดังกล่าว ผู้ป่วยควรจะอยู่แต่ในห้องแยกหรือบริเวณแยก และล้างมือทุกครั้งก่อนรับประทานอาหาร หลังการใช้ห้องน้ำ หลังการไอหรือจาม และหลังสัมผัสสิ่งคัดหลั่งที่ออกมาจากร่างกาย ถ้ามีความจำเป็นต้องไปตรวจรักษาในสถานที่อื่นๆ ปิดปากและจมูก และล้างมือทุกครั้งหลังการไอหรือจาม แพทย์ พยาบาล และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลทุกคน ต้องสวมเสื้อคลุมและถุงมือเมื่อให้การรักษาพยาบาลท่าน เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อนี้ไปสู่ผู้ป่วยรายอื่น ๆ และต้องล้างมือหรือทำความสะอาดมือด้วยแอลกอฮอล์ hand rub หลังจากการให้การรักษาพยาบาลท่าน ผู้ที่มาเยี่ยมผู้ป่วยต้องสวมเสื้อคลุมและถุงมือ ไม่ควรสัมผัสผู้ป่วยหรือสัมผัสสิ่งของเครื่องใช้ของผู้ป่วย และต้องล้างมือก่อนออกจากห้องบริเวณดังกล่าวทุกครั้ง ญาติและผู้ดูแลผู้ป่วยติดเชื้อดื้อยา ห้ามช่วยเหลือและดูแลผู้ป่วยรายอื่น เชื้อดื้อยาบนตัวผู้ป่วย แพร่กระจายได้อย่างไร เชื้อดื้อยาสามารถอยู่ที่มือผู้ป่วยเป็นเวลานาน อันเป็นผลจากการปนเปื้อนของปัสสาวะ อุจจาระ หรือผิวหนังบริเวณรอบก้นของตัวผู้ป่วยเอง เนื่องจากเชื้อนี้มีปริมาณมากในบริเวณดังกล่าว ถ้าผู้ป่วยไม่ล้างมือให้สะอาดอย่างถูกวิธี ท่านจะแพร่เชื้อนี้ออกไปจากการสัมผัสผู้อื่นโดยตรง หรือผ่านการจับต้องสิ่งของเครื่องใช้อื่น ๆ หลังถ่ายอุจจาระหรือปัสสาวะให้ล้างมือทุกครั้งด้วยน้ำกับสบู่ ถ้ามือของท่านไม่มีการปนเปื้อนของอุจจาระ ปัสสาวะ หรือของเหลวจากแผล สามารถเลือกทำความสะอาดมือได้ทั้งสองแบบคือ ใช้แอลกอฮอล์เจลล้าง หรือล้างมือด้วยน้ำกับสบู่ก็ได้ เมื่อกลับไปอยู่บ้านผู้ป่วยควรทำอย่างไร โดยทั่วไปเชื้อดื้อยาจะแพร่กระจายได้น้อยเมื่ออยู่นอกสถานพยาบาล สมาชิกภายในครอบครัวที่มีสุขภาพแข็งแรง มักจะไม่ค่อยได้รับเชื้อดื้อยา ผู้ป่วยต้องล้างมืออย่างสม่ำเสมอ เพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อ โดยเฉพาะหลังถ่ายอุจจาระหรือปัสสาวะ รวมทั้งก่อนรับประทานอาหาร เสื้อผ้าและจานอาหารของท่านสามารถซักล้างทำความสะอาดตามปกติ เพื่อความปลอดภัยของผู้อื่น กรุณาอย่าลืมเตือนทุกคนที่ใกล้ชิดผู้ป่วยให้ล้างมืออย่างเคร่งครัด เมื่อไหร่ผู้ป่วยจะไม่ต้องป้องกันการแพร่กระจายเชื้อดื้อยา เมื่อเวลาผ่านไป เชื้อแบคทีเรียอื่น ๆ ในลำไส้ของผู้ป่วย อาจเจริญเติบโตทดแทนเชื้อดื้อยาได้ ท่านอาจได้รับการตรวจอุจจาระหรือปัสสาวะซ้ำ เพื่อยืนยันว่าผู้ป่วยยังมีเชื้อดื้อยาอยู่หรือไม่ เมื่อผู้ป่วยต้องนอนรักษาในโรงพยาบาลอีกครั้งนะคะ ดังนั้นผู้ป่วยจะได้รับการดูแลเพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อไปจนกว่าผลการตรวจอุจจาระหรือปัสสาวะของผู้ป่วยไม่พบเชื้อดื้อยาอย่างน้อย 3 ครั้งต่อเนื่องกัน ถ้าผู้ป่วยมาตรวจที่โรงพยาบาล ไม่ว่าตามนัดหรือมาที่ห้องฉุกเฉินก็ตาม ผู้ป่วยหรือผู้ที่มาพร้อมท่านต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ห้องบัตร เจ้าหน้าที่เปล แพทย์ พยาบาล และเจ้าหน้าที่อื่น ๆ ที่ให้การดูแลผู้ป่วยทุกครั้งว่าท่านมีเชื้อดื้อยา ด้วยความปรารถนาดีจากคณะกรรมการป้องกันและควบคุมการติดเชื้อในโรงพยาบาล โรงพยาบาล Lerdsin